ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดตว่าอัปเดตเนี้ยมันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับไม่ใช่อัปเดตใหญ่อะไร หรืออาจจะใหญ่ก็ได้แต่ผมคิดว่ามันเล็กไปเองแหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ช่อง IRAyummy ของเราเนี่ยมี TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งถ้าผู้ติดตาม TikTok ผมถึง หนึ่งพัน คนแล้วก็ผมเนี่ยจะไลฟ์ใน TikTok แล้วก็สุ่มแจกเจ้าฉลามวาฬติด Blessed Shiny แล้วก็เจ้า Elder Mossjaw นะครับก็เจ้าปลาพวกนี้เนี่ยผมตกมาเกินนะก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอามาสุ่มแจกเลยเพราะว่ามันใช้ทำเบ็ดโหดๆได้ ซึ่งลิงก์ TikTok เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมอยากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังอัปเดตใหม่กันเลยดีกว่า ซึ่งเรื่องแรกเลยเนี่ยที่ผมจะพูดถึงก็คือเจ้าบอสใหม่อย่างเจ้าอาร์ชคอหรือว่าเจ้าบอสปูยักษ์แล้วผมเนี่ยก็ได้ตกมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราไปตกมันแล้วแบบว่าเบ็ดเราเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ฟันปลาหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้ผมบอกเลยนะว่าโคตรยาก ซึ่งตอนที่ผมตกมาเนี่ยดีนะเจ้าเบ็ด Mossjaw ของผมเนี่ยติด enchant ฟันปลาพอดี ก็เลยแบบว่ารอดมาได้แบบชิวๆนะท่านผู้ชม ลองนึกสภาพแบบว่าเรามีเบ็ดดีก็จริงนะ แต่ว่าเบ็ดเราเนี่ยไม่ลดค่า progress speed แล้วก็ไม่มีความสามารถฟันปลาอีกอะโอ้โห เรียบร้อยเลยนะ ยืนกันแบบยาวๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปกันนะ เรื่องต่อไปเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเพิ่มไอ้นี่เข้ามานะท่านผู้ชมเป็นอีเวนต์เขาเรียกอะไรอีเวนต์สภาพอากาศ ซึ่งมันมีชื่อว่า Earthquake เนี่ยท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเจ้าอีเวนต์นี้เกิดแล้วเราบอกว่าพาเพื่อนไปตกปลาในทะเลเนี่ย มันจะมีโอกาสตกได้ปลาพิเศษตัวใหม่มานะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะว่าหน้าตาของพวกมันเนี่ยเป็นยังไง แล้วผมเนี่ยก็ได้ตกมันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดตอนที่ตกไว้เหมือนกันสำหรับใครที่อยากตกปลาสะสมก็จัดการได้เลยนะ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของเลเวลของเราเนี่ย ตอนนี้นะครับเลเวลของเราเนี่ยจำกัดอยู่ที่ พันห้าร้อย แล้วนะจาก พัน แล้วแอดมินเนี่ยก็ได้เพิ่มของรางวัลมาด้วยนะ ซึ่งตอนเลเวล พันหนึ่งร้อย เนี่ยจะได้ glider อันใหม่เลเวล พันสองร้อย เนี่ยจะได้เป็นในตัวของ bubble เลเวล พันสามร้อย เนี่ยจะได้ในส่วนของตะเกียงเลเวล พันสี่ร้อย เนี่ยจะได้เรือมานะ ส่วนเลเวล พันห้าร้อย เนี่ยจะได้เบ็ดอันใหม่นะท่านผู้ชม หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบในรูปเลยนะ ส่วนความสามารถของมันเนี่ย loot speed จะติดลบห้าสิบเลยนะท่านผู้ชม ค่า luck จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Control จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด Resilience จะอยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์แล้ว max กิโลที่ตกได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเลยนะ ส่วนความสามารถรองหรือ passive เนี่ยก็คือมันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาที่ตกขึ้นมาได้ติดสถานะซีเมนต์ซึ่งไอ้เจ้ากลายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยจะคูณราคาปลา หนึ่งจุดศูนย์สาม แล้วก็ไอ้เจ้าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ปลาทุกตัวที่ติดเบ็ดติดค่า progress speed ลบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะท่านผู้ชม อันนี้แบบมึงจะให้มาทำไมวะเนี่ย เบ็ดอะไรเอาไว้ใช้ตกอะไร ก็นั่นแหละนะท่านผู้ชมเอาไว้สะสมอีกอันไม่ได้เอาไว้ใช้จริง ส่วนเรื่องสุดท้ายนะท่านผู้ชมก็คือการ buff เบ็ด nerf เบ็ดซึ่ง patch นี้นะครับมีการ buff เบ็ด nerf เบ็ดเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งผมขอพูดแค่เบ็ดที่มันไอ้นี่กันแล้วกันนะท่านผู้ชมแบบว่าโดดเด่นโดดเด่นที่ไว้ฟาร์มดีๆ ซึ่งถ้าเป็นเบ็ดระดับ tier B ลงไปหรือว่า A ท้ายๆเนี่ยผมขอไม่พูดกันแล้วกันนะ อันแรกเลยนะที่จะพูดก็คือเจ้า Elder Mod Ripper หรือว่าเจ้าเบ็ดชาละวันของเรานั่นเอง แล้วเบ็ดนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเบ็ดฟาร์มเงินที่โคตรจะดีด้วยนะ แต่ตอนนี้มันโดน nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็คือปกติเจ้าชาละวันเนี่ยมันจะคาบปลาระดับ secret ขึ้นมาให้เรานะท่านผู้ชม แต่เหมือนว่าตอนนี้ไม่คาบมาแล้วนะ จะคาบแค่ปลาพวกระดับ legend ระดับ mythic ขึ้นมาแค่นั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนะ เพราะว่าของทำมันเนี่ยค่อนข้างยากเลย อันนี้แบบว่าจากอยู่ tier S หน้าๆไปอยู่แบบว่า A กลางๆแล้วนะอันนี้ อันต่อมานะครับก็คือเจ้า Rod of the Exalted One หรือว่าไอ้เจ้าเบ็ดที่เอาไว้ฟาร์มหิน Enchant ขั้น สอง ของเราเนี่ย ตอนนี้นะครับ buff มาดีมากๆเลย ก็คือจากโอกาสที่มันสามารถตกได้หิน Enchant Relic ขั้น สอง จาก สองจุดห้า ตอนนี้ขึ้นเป็น สี่ แล้วนะครับ อันนี้แบบว่าถือว่า buff โหดมากเลยนะสำหรับผมไม่รู้ว่าแอดมินจะแก้ buff หรือเปล่านะ ต่อมานะครับที่จะพูดเลยก็คือเจ้า Rod of the Depth นะ ซึ่งไอ้เจ้าเบ็ดนี้เนี่ยก็เป็นขวัญใจของผู้เล่นเก่าหลายๆ คนเลยนะ ผมยอมรับเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ไอ้เจ้าเบ็ดนี้บ่อยมากเลยก็ตอนนี้นะครับแอดมินเนี่ยได้เพิ่มความสามารถของมัน ก็คือมันมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาที่ตกได้เนี่ยติดกลายพันธุ์ Abyssal ซึ่งไอ้เจ้ากลายพันธุ์นี้เนี่ยมันจะทำให้ปลาเนี่ยคูณราคาถึง สามจุดห้า เลยนะ แล้วความพิเศษของไอ้เบ็ดนี้ก็คือแบบว่าถ้าเราตกปลา สาม ตัวมันก็จะหยิบปลาให้เราขึ้นมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ยิ่งแบบเขาเรียกอะไรตกไวเข้าไปอีกนะท่านผู้ชมก็ buff มาให้มันสามารถฟาร์มตังค์ได้ดีขึ้นนะ แล้วเบ็ดสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเลยเนี่ยก็คือเจ้า Great Rod of Oscar นะ อันนี้ก็ buff ขึ้นมานิดนึงนะท่านผู้ชมจากค่าแบบว่า Resilience ของมันเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ขึ้นเป็น ยี่สิบ แล้วก็ เอ็กซ์ พี ที่ได้จากการตกปลาเนี่ยจาก หนึ่งจุดสองห้า ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสามห้า แล้ว อันนี้ก็น่าจะเอามาเขาเรียกอะไรนะ ให้เราเนี่ยเอามาใช้ฟาร์มเวลกันนะทุกคน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเลเวลมันตัน หนึ่งพัน ตอนนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ละ ก็จริงๆเบ็ด buff nerf มันมีเยอะกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมเอาไว้แค่นี้แหละเพราะว่าอันอื่นมันไม่ได้สำคัญอะไรมากอะ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะท่านผู้ชม ส่วนถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมอยากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok ของผมเยอะๆนะ จะได้แบบว่าสุ่มแจกของไวๆ ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ